ดูชีตนี้ได้เข้าใจ แล้วผมก็ ทำตรงหมายเหตุตัวนี้ให้ดู ว่า J อ่ะถ้าเฉยๆอ่ะก็คือ เก้าสิบองศา ถ้าลบ J จะเป็นลบเก้าสิบ องศา เห็นไหม จริงๆถ้าเรากดเครื่องคิดเลขกับ polar rectangle ก็ได้นะ มันก็จะได้ค่านี่แหละแต่ว่าอันนี้มันเราเพื่อความรวดเร็วเราก็จำได้เลย นะครับ แล้วก็ สี่ สอง สี่สองแปด แล้วก็มุมเนาะ คูณกันเอามุมมา บวกกัน ก็มุมศูนย์ บวกกับ ลบเก้าสิบ ก็ได้ลบเก้าสิบองศา แล้วก็ ด้านล่าง สี่บวกลบ เจ สอง เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นลบ เจ สอง ผมก็กด แปลงจาก rectangle ไปเป็น polar ก็จะได้ค่าออกมา การกดเครื่องเลขไปดูย้อนได้เนาะผมทำทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ว่ากดแปลง polar rectangle ยังไงนะครับ ใครเครื่องคิดเลขไม่มี รีบดำเนินการนะครับ เดี๋ยวใช้ไปตลอดนะ อันนี้พอมันหารกันเนี่ย เราแปลงเป็นรูป polar แล้วมันก็ทำได้เลยใช่ไหม แปด สี่จุดสี่เจ็ดสองหนึ่งไปหาร ได้หนึ่งจุด เจ็ดแปดแปด หารกันเอามุมมา ลบกัน ลบเก้าสิบ ลบลบยี่สิบหกจุดหกห้า ลบลบเป็นบวก ก็จะได้เป็นลบหกสิบสามจุดสี่สามห้าองศา โอห์ม สิ่งที่เราได้คือเราได้ Z รวมหรือว่า impedance รวมแล้ว จากนั้น โจทย์ข้อนี้ เขาให้เราหา I กับ V ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เราหา Z รวม นะ แล้วก็ให้เราวาด phasor นะครับ ขออนุญาตนะครับ โทษทีครับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะหา I ใช่ไหม เราก็ใช้ Kirchhoff นะ อยากรู้ I ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ใช้กฎ การแบ่งกระแส นะครับ I ที่ไหลเข้าสู่จุดโหนดก็คือ ไอ ที นะครับ ซึ่งแหล่งจ่ายเขากำหนดมาให้แล้วว่า ไอ ที เท่ากับ สิบ cos สาม ที บวก สี่สิบห้า องศา แล้วก็แปลงจาก time domain เป็น phasor domain ผมเขียนเนี่ยตัว T ย่อ time domain เป็น phasor domain เราก็จะได้ค่า ไอ ที ออกมาคือ สิบ มุม สี่สิบห้า องศา เพราะนั้นเนี่ย I I ตัวนี้ จะเท่ากับ กระแสที่ไหลเข้าสู่จุดโหนดคือ ไอ ที คูณกับ R ตรงข้าม แต่ตอนนี้เรากำลังเรียนโหลดที่มีโหลด C โหลด L โหลด R เพราะฉะนั้นตรงข้ามกับตัวกระแสที่เราจะหาก็คือ ค่าของ C C ตัวนั้นคือ แซด สอง มัน ไอ ที คูณ แซด สอง หารด้วย แซด หนึ่ง บวก แซด สอง แซด หนึ่ง กับ แซด สอง เราบวกกันเราหาไว้แล้วถูกไหมครับ ครับรอเลย วันนี้ ไอ ที คูณกับ แซด สอง ไอ ที ของเราคือ สิบ มุม สี่สิบห้า องศา แซด สอง เราคือ สอง มุม เก้าสิบ องศา คูณกันเอาตัวหน้ามุมมาบวกมาคูณกัน เอามุมมาบวกกัน ลบ เจ สอง นี่มายังไงอ่าโอเค อ่ะเรา stop ตรงตรงก่อนก่อนที่จะ หารได้ I นะ ลบ J สอง มาจากนี้ นี่ครับลบ J สอง เราเราเราหาค่าของ Z สอง Z สอง เราคือ หนึ่งส่วนหก F ก็คือหนึ่งส่วนหกฟารัด เราต้องแปลงฟารัดเป็นหน่วยโอห์มก่อน ก็ใช้สูตรเพราะเป็น C เพราะฉะนั้น C ก็หนึ่งส่วน J โอเมก้า C โอเมก้าคือสาม C คือหนึ่งส่วนหก สามตัดกับหนึ่งส่วนหกแล้วหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองคืออะไรครับ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ หนึ่งหารศูนย์จุดห้าเราตบ J ขึ้นไปเป็น ลบ J หนึ่งส่วนศูนย์จุดห้าคือ สอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ Z สองคือลบ J สองโอห์ม โอเคไหมครับ วัด วัจกร โอเคครับ ต่อเนาะ เราก็จะกลับมาที่ I ก็กดเครื่องคิดเลขเลย สี่จุดสี่เจ็ดสอง หาร ยี่สิบ นะครับก็เหลือ สี่จุดสี่เจ็ดสองหนึ่ง มุม มันหารกัน ก็เอามาลบกัน ลบสี่สิบห้า ลบ ลบยี่สิบห้าจุดห้าหกห้า ก็เหลือ ลบสิบแปดจุดสี่สามห้า อันนี้เป็น phasor domain ใช่ไหมครับ นี่ก็มาเขียนอยู่ในรูปของ time domain คำตอบก็จะตรงเป๊ะ กับหนังหนังสือเลยจะมีเฉลยอยู่ท้ายเล่ม มันเพิ่มมันเป็นข้อคี่พอดีเราก็เช็คคำตอบได้ ได้ละ ได้ I อันนี้โจทย์เราอยากรู้ phasor domain กับ phasor domain กับ phasor domain คืออะไร phasor domain กับอ่าอะไรนะต้องบอกนะ time domain time domain กับ phasor domain ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมขอขอตอบตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับสักครู่นะ อ่ะ คราวนี้โจทย์ต้องต้องการหาโวลต์ตรงนี้ นะ V ก็เท่ากับ I คูณ R ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหา I อีกตัวคือ I ที่ไหลผ่านตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็ แบ่งกระแส เราก็มาแบ่งกระแสนะครับ เหมือนเดิม I ไหลเข้าสู่จุดโหนดก็คือ ไอ ที คูณกับตรงข้ามตรงข้ามคือ แซด หนึ่ง เพราะเรากำลังหากระแสไหลผ่าน แซด สอง ใช่ไหมครับ อันนี้คือ แซด หนึ่ง นี่ แซด สอง เราก็จะได้ ไอ ที คูณกับ แซด หนึ่ง หารด้วย แซด หนึ่ง บวก แซด สอง ไอ ที เรารู้แล้ว สิบ มุม สี่ห้า แซด หนึ่ง เรารู้แล้วคือ สี่ จริงๆเขียน สี่ หรือว่าเขียนนี้ก็ได้นะครับ สี่ มุมศูนย์ก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีมุม เราเขียนไม่มุมศูนย์เอาไว้ได้ได้เข้าใจ สี่คูณสิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบห้า บวกกับมุมศูนย์ก็ได้ สี่สิบห้า แซด หนึ่ง บวก แซด สอง เรารู้แล้ว ว่าเราทำไปแล้วตั้งแต่ตัวบนใช่ไหม หาร ได้ แปดจุดเก้าสี่สี่ มุมก็หารกันมุมมาลบกันใช่ไหมครับ เพราะนั้น สี่สิบห้า ลบ ลบด้วย ยี่สิบหกจุดห้าหกห้า ลบลบก็กลายเป็นบวก ก็ได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหกห้า ก็หาค่าโวลต์ เพราะนั้น V เท่ากับกระแสที่ไหลผ่าน impedance แซด สอง ก็คือ ไอ ซี คูณกับ แซด สอง แซด สอง เรารู้แล้วคือ สอง มุมลบเก้าสิบ ก็คูณกัน ตัวหน้าคูณกันตัวหลังเอามาบวกกัน ก็ได้คำตอบ ตัวนี้จะเป็น phasor domain เอามาเขียนให้อยู่ในรูปของ time domain นะครับ เสร็จแล้วให้เราวาด phasor อันนี้ phasor ของ Z impedance รวม ผมวาดแค่ แซด ที อย่างเดียวนะ จริงๆวาด แซด หนึ่ง แซด สอง ก็ได้นะ ดู แซด หนึ่ง แซด สอง เป็นอะไร แซด หนึ่ง เป็น สี่ มุมศูนย์เนาะ นี่ แซด หนึ่ง สี่ มุมศูนย์ เอ่อ แซด สอง คือลบ เจ สอง ก็คือ สอง มุมลบเก้าสิบ อ่ะผมเขียน phasor ผิดตัวสักที สองมุมลบเก้าสิบ phasor กระแสกระแสเรามีสามตัวเรามี ไอ ที ใช่ไหมครับ ไอ ที เรามุมสี่สิบห้าองศา ไอ ซี เรามุม เจ็ดสิบห้าจุดห้าหกห้า แล้วก็ I ก็คือมุมลบ สิบแปดจุดสามห้า โวลต์นะครับ เราคำนวณหาโวลต์ตัวเดียวใช่ไหมครับ phasor ของแรงดันก็คือมุมลบ สิบแปดจุดสี่ห้าสาม ค่าโวลต์เรารู้แล้วว่ามีค่าเท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดแปดแปด อันนี้คือ phasor phasor ของ Z impedance phasor ของกระแส แล้วก็ phasor ของแรงดัน อ่ะ คราวนี้อย่างที่มีเพื่อนถามว่า time domain กับ phasor domain คืออะไร ผมจะขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ stop share ตัวนี้ก่อน